คำนำของท่านอาจารย์ หัวข้อธรรมประเภทนี้ มีไว้สำหรับใช้เพ่งเพื่อให้เห็นข้อเท็จจริง แห่งข้อความนั้น แล้วเพ่งต่อไป เพื่อให้เกิดความรู้สึกเช่นนั้นขึ้นมาจริงๆ จนจิตใจ เปลี่ยนไปตามข้อเท็จจริงนั้น ในการที่จะทำให้เกิดความสลดสังเวช ความไม่ประมาทการเปลี่ยนนิสัย ที่ไม่พึงปรารถนา กวาดล้างความรู้สึกชนิดที่ทำความรำคาญต่างๆ ให้แก่ตน ให้หมดไปจากจิตใจ และมีความสะอาด ความสว่าง ความสงบ โดยสมควรแก่การกระทำของตนของตน ความรู้ความเข้าใจ ที่เกิดจากการเพ่งทำนองนี้จะถูกต้องและมีประโยชน์กว่าที่เกิดจากการอ่านตะพึด และยังเป็นการปฏิบัติกรรมฐานภาวนา ชนิดหนึ่งอยู่ในตัว ทั้งสมาธิและปัญญาในระดับที่คนทั่วไป จะพึงทำได้ และพร้อมกันนั้นก็เป็นศีลอยู่แล้วในขณะที่มีการสังวรระวังบังคับตัวให้ทำเช่นนั้น ไม่มีโอกาส แก่การทุศีลแต่ประการใด พุทธทาสอินทปัญโย คำประพันธ์บทพระธรรม ไม่จำเพาะ ว่าจะต้อง ไพเราะ เพราะอักษร หรือสัมผัส ช้อยชด แห่งบทกลอน ที่อรชร เชิงกวี ตามนิยม ขอแต่เพียง ให้อัตแห่งธรรมะ ได้แจ่มจะ ถนัดเห็น เป็นปฐม แล้วได้รส แห่งพระธรรม ดำอารมณ์ ที่อาจบ่ม เบิกใจ ให้เจริญ ให้นิสัยเปลี่ยนใหม่ จากก่อนเก่า ไม่ซึมเศร้า สุขสง่า น่าสรรเสริญ เป็นจิตกล้าสามารถไม่ขาดเกิน ขอชวนเชิญ ชมธรรมรส งดกวี พุทธทาสอินทปัญโย